สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเรา วันว่างๆไม่มีอะไรทำไปหาขับรถเล่นกันดีกว่านะครับปั๊ม นะวันนี้ก็พบกับเรา กลับมาเป็น เราเหมือนเดิมนะครับที่ว่าต้องเอ่อ เป็นอย่างเงี้ยแหละครับประมาณนี้ครับ วันนี้เราก็ ไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะวันว่างๆแต่เราไปหาขับรถเล่นกันดีกว่า อืมอันดับแรก เราต้องมีเอ่อเสื้อ หน่อยละ เสื้อหน่อย เสื้อแล้วก็ถุงมือ แล้วก็หมวกกันน็อกแว่นตา แล้วก็ผ้าบัฟ หรือจะเป็นเอ่อ อะไรวะ แมส พกติดตัวไว้ด้วยก็ดีนะช่วงนี้เอ่อ โรคระบาดนะฮะ ก็ พกพากันป้องกันไว้กันดีกว่านะครับ นะ โอเค เราก็ จะไปหา ล่อนกันดีกว่า ไม่มีอะไรทำนะครับ เราก็จะมาขับแก๊ปกันนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาขับแก๊ป เอ่อ เพื่อที่จะดูรายได้ช่วงโควิดนะครับก็จะได้รายได้เท่าไหร่นะครับช่วงโควิดช่วงวิกฤตนี้นะครับ นะเราก็ อืมนั่นแหละทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเตรียมเสมอ นะ เราก็ไม่มีอะไรทำเนาะตอนนี้ เดี๋ยวเราไป ขับรถกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็มีงานเข้าแล้วนะครับเราก็จะไปรับผู้เราก็จะไปรับผู้โดยสารกันนะครับ ไปไปกันเลย พร้อมแล้ว เรียบร้อยครับส่งเสร็จแล้วก็เรามาได้ Amazon ต่อครับ อากาศดีมาก และเย็นมาก อ่า นะ เราก็มาได้ Amazon ต่อครับเป็นอ่าชาเขียวปั่น ส่งใกล้ๆครับ เดี๋ยวไปส่งของก่อน Amazon เรียบร้อยครับได้ส่งเสร็จแล้วก็ได้ชาเขานะครับ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นชื่อร้านว่าชาเขานะ เป็นโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งครับก็ ฟิลดีร้อนนิดหน่อย เปิดเพลงมีเพลงให้ฟังด้วยครับ หน้าร้าน เดี๋ยวเรารอเขา ปั่นเสร็จก่อนดีกว่าโอเค โอเคทุกคนติดต่อลูกค้าเกือบไม่ได้เมื่อกี้เกือบงานเข้าแล้ว โอ้ยเจอเจอจนได้เรียบร้อยโอเค ลุยต่อกันเลยดีกว่า ยูฮู โอเคครับ ได้ เค เอฟ ซี ได้ เค เอฟ ซี ครับ ได้ แบสสอง แบสสองออเดอร์เลยรอบนี้ นะ มันยิงเข้ามาให้อย่างเร็วเลยครับโอเค <laughs> นี่บรรยากาศแอร์กำลังเย็นครับ ช่วงประมาณสิบโมง สิบโมงครึ่ง แอร์กำลังทำงานเย็นๆเลยนะ ตากแอร์ไป โอเคเดี๋ยวเรารอออเดอร์ทำเสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปส่งกัน หมายเลขแปดสองเจ็ดครับ ได้ครับผม โอเค ก็อยู่ที่ร้านบันไซนะครับบันไซ ให้ดูวิวบรรยากาศร้านนะ เป็นร้านอ่าชาไข่มุกขนมปังพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ จะให้ดูบรรยากาศด้านหลังนะ
ค่ะทำกี่โมงไหวนะคะ
โอเค สุดยอดไปเลย วิวสวยมาก นี่ก็จะมี อันนี้เดี๋ยวจะให้ดู ตามนั้นเลยครับ ตามนั้นไปเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเรารอรับออเดอร์แล้วก็ไปส่งแล้วเราก็ ไปลุ้นกันต่อว่าจะได้ร้านไหนต่อ โอเค เรียบร้อยครับ ได้ร้านเอ่อ ริมคลองครับ อยู่แถวริมคลองชลประทาน ทางไปมหาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ร้อนนิดหน่อยแต่มีร่ม มีร่มสีม่วงกลางอยู่หน้าร้าน มีร่มสีม่วงกลางอยู่หน้าร้าน ไป เดี๋ยวจะไปส่งละ รอดูว่าจะได้ออเดอร์ร้านไหนต่อ โอเค let's go ครับ เรียบร้อยครับ เปียกครับผม นี่ดู ข้างนอกฝนตกแรงมากเลย เพิ่งหนีฝนเข้า ห้างฮะ พอดีก็ได้ เค เอฟ ซี โลตัสนะครับ เออเปียกเลย บทจะลงก็ลงมาเร็วมากเลยนะครับ ไม่เป็นไร โอเค ก็ เอาไงดีอะปวดหลัง หลังก็ปวด นอนได้ไหมเนี่ย โอ้ย สบายครับผม แอร์เย็นดีครับผม อยู่ในห้างนี่ แอร์เย็นครับ สบายดี นอนได้ทุกที่เลยครับ ให้แต่มีที่นอนนะ very good สุดยอดมากเลยอ๋อได้ผ่อนคลายไป ได้ยืดเส้นยืดสาย เนื่องจากเออ เรานั่งรถมาตลอดอะ บางทีแบบ อยากยืดเส้นยืดสายเอ็นตัวเอ็นอะไรมันไม่มีแบบ ที่เอ็นอะเนาะก็อย่างว่าเลย แล้วก็ใส่จังหวะนี้เป็นบางครั้งบางคราวกันแล้วกัน โอเค อ่ะ เสร็จแล้วมั้งนะ เดี๋ยวจะไปส่งออเดอร์นี้ก่อน ลุยฝนอ่ะ โอเค นี่เราก็อยู่ที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวย่าน หลังมอนะครับนะ อืม เป็นชื่อร้านว่าเจมเนียงโภชนานะครับเอ่อร้านนี้ก็ มีน้ำให้กินนะครับ มีน้ำให้กินแต่บริการเองเลย บริการได้เลยครับ มีน้ำ น้ำแข็งนะ น้ำแข็งนู่นอยู่นู่น น้ำแข็ง น้ำแข็งแล้วก็ โค้กอะไรเงี้ย เป๊ปซี่ เอ็มร้อยอะไรเงี้ย บริการเราเองเลยครับผมนะ จัดเลย มาถึงก็ จัดเลยครับผม โอเค ก็ ไม่รู้ว่า ฝนหยุดยัง น่าจะหยุดแล้วแหละ น่าจะหยุดแล้ว แต่เราก็ลุยกันต่อครับ ก็ เอ่อเราจะได้ออเดอร์ต่อไปเป็นร้านไหนเนาะ เราก็ไปชมกันดีกว่า โอเค let's go เราไปกันเลย